ขณะจิตมันเร็วมากนะ เพราะฉะนั้นสร้างสติให้เร็ว เร็วกว่าอารมณ์ เพราะว่าอารมณ์ของเรานะมีสื่อ สื่อของอารมณ์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย โดยเฉพาะหูนี่แหละเมื่อตาเราหลับแล้วเนี่ยหูมันก็จะได้ยิน พอหูได้ยินเนี่ยมันก็ มันก็วิ่งไปตามเสียงเลย ได้ยินเสียงเสียงอะไรก็แล้วแต่เสียงจะดีไม่ดีก็แล้วแต่นะ ถ้าเรามีสติกำหนดจดจ่ออย่าง ถ้าเวลามันจะออกนะรู้รู้เท่ารู้ทันเพราะว่ามีสติ รู้เท่ารู้ทัน ดึงเข้ามา มันแวบออกไปก็ดึงเข้ามาแวบออกไปก็ดึงเข้ามา เราฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวก็ชำนิชำนาญ พอมันแจ๊บๆออกใจมันรู้แล้วมันพอรู้มันก็ไม่ออกนะก็เรียกว่าสติมันดีกว่าเร็ว ต้องสร้างสติให้เร็วสติของเรามันเร็วยิ่งกว่าแสงเลเซอร์อีก เห็นไหม ถ้าเราสามารถสร้างสติของเราเร็วยิ่งกว่าแสงเลเซอร์กำหนดปุ๊บได้ปั๊บ อารมณ์ของเรามันก็ไม่ออกไป ใจก็นิ่งก็เฉย เรียกว่าใจรวมใจนิ่ง พอมันนิ่งนานๆเข้าก็เริ่ม เป็นยังไงทีนี้มันอยู่จุดเดียว มันก็เกิดพลังเกิดความสงบเรียกว่าความสงบ มันก็สงบนิ่งอยู่ เมื่อมันสงบนิ่งนะมันอยู่เฉยๆ มันก็จะเกิดพลัง ความอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นนะแล้วบางคนก็เกิด ความสุขเกิดปิติ ความอิ่มอกอิ่มใจน้ำตาไหลน้ำตาร่วงขนพกขนพองก็ว่าครับ มันเป็นอาการอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีสติก็รู้อาการไม่ต้องไปแส่สายไม่ต้องไปรับรู้อะไรก็ดูอยู่ที่จิตของเรา ถ้าเราฝึกนี้ได้นั้น บ่อยๆเข้านะก็สามารถเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้ ฝึกใจให้นิ่งได้ เพราะว่าเราอยู่ทางบ้านอยู่ทางโลกเราไม่รู้ต่ออะไรต่อมีอะไรสิ่งล่อตาล่อใจเยอะแยะมากมาย ถ้าคนไม่มีกำลังจิตกำลังใจจะไปต่อสู้กับอารมณ์ภายนอกนะ มันไม่ไหวบางคน ล้มเหลวได้ท้อได้ การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญ ต้องฝึกต้องหัด ถ้าจิตใจของเรารวมได้มันเกิดพลังมหาศาล เราจะคิดการการงานอะไรพิจารณาอะไรก็มันทะลุปูโป่งไปหมดไม่เหนื่อยไม่ท้อ มีกำลัง ก็เลยสร้างกำลังเกิดขึ้นภายใน ก็เรียกกำลังภายในก็คือกำลังใจกำลังจิต เรียกพลังสมาธิ เกิดความอัศจรรย์เกิดขึ้นจิตรวมอยู่จุดใดจุดหนึ่งก็เรียกมีพลังเข้ามา เหมือนกับน้ำที่มัน มารวมอยู่ที่จุดเดียวนะเห็นไหม อย่างที่เขาสร้างเขื่อน สร้างเขื่อนใหญ่ๆเขาไปเจาะรูแล้วให้มันลงอยู่รูเดียวเลยมีพลังก็สามารถที่จะปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าได้ จิตใจของเราที่มันรวมเข้ามาเป็นหนึ่งเหมือนกันมีพลัง แต่เพ่งพิจารณาแล้วมันก็ทะลุปูโป่งไปหมด เรามาเพ่งสังขารร่างกาย ดูว่าร่างกายของเรามีอะไรกำหนดเข้ามากำหนดเข้ามา มันจะมีอะไรร่างกายของเรามีเนื้อมีหนังมีเส้นมีเอ็นมีกระดูก นั่งอยู่กันทุกคนทุกคนเพ่งพิจารณาเข้าไป ให้มันรู้ให้มันเห็นว่ามันมีอะไรในกายของเราในกายในใจของเรามีอะไร มันเพ่งเข้าไป เราพิจารณาร่างกายของเราความเกิดความแก่ความเจ็บความตายถ้าเราเพ่งเข้าไปมันก็จะเห็น เห็นแจ้งเห็นชัดมันก็ตัดนะตัดความหลง ตัดความหลงความยึดมั่นถือมั่น ต้องอาศัยจิตที่มีพลังกัน แต่เพ่งพิจารณาอะไรมันก็ทะลุปูโป่งก็แล้วเป็นสมาธิ ก็เรียกเป็นสมาธิธรรม จิตเป็นธรรมพิจารณาธรรมก็เห็นธรรมอย่างที่พูดให้ฟังเมื่อคืนเนี่ย ก็เรียกเป็นสมาธิธรรม ให้สังเกตถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ ช่างตัดเหล็ก ช่างตัดเหล็กเขาต้องใช้แก๊สใช้ลม เห็นไหม ใช้ลมใช้ไฟ คนที่ปรับหัวแก๊สเป็นปรับไฟ ปรับให้มันรวมเข้ามาให้ที่อยู่จุดแหลมๆนั่นนะ คนปรับไฟไม่เป็นไปตัดแก๊สนะตัดตัดเหล็กก็ไม่ขาด จะเอาไฟลูกที่เป็นโพรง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 นะ แก๊สมันยังไม่รวมนะ ให้สังเกตดูจิตของเราก็เป็นลักษณะนั้นนะ มันก็คนช่างเขาตัดแก๊สใช่ไหมเอาเอาเอาไฟไปตัดเหล็ก ต้องปรับลมปรับแก๊สให้มันตัดไฟให้มัน สมดุลกัน ปรับแหลมแค่ไหนยาวแค่ไหนสั้นแค่ไหน มันถึงจะคมแหลมกล้า เหล็กจะหนาขนาดไหนคนปรับช่างปรับเป็นเนี่ย เหล็กมันจะหนากี่มิลนะมันตัดทะลุขาด ถ้าคนปรับ ไฟปรับแก๊สปรับลมไม่เป็นกัน ก็ไปลวกมันไฟมันร้อนมันแดงเฉยๆตัดไม่ขาด นี่ใจของเราก็เหมือนกันใจที่ฟุ้งซ่านก็ร้อน มันยังไม่รวม มันฟุ้งซ่านไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสก็เรียกเป็นอารมณ์ฟุ้งไปนู่นไปนี่ ยินดียินร้าย ไปกับรูปเสียงกลิ่นรสนะเพราะฉะนั้นเราต้องรวมเข้ามา ก็จะรวมได้ก็ต้องฝึกสตินะ มันแวบออกไปดึงเข้ามาแวบไปดึงเข้ามาฝึกอยู่ ฝึกอยู่เรื่อยๆ ฝึกเป็นประจำ ฝึกไปฝึกมามันก็ชิน ชำนิชำนาญเองกำหนดปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยนะนะ ก็เหมือนกับเราฝึก วัวฝึกควายเข้าคลาดเข้าไถ ขณะเขาฝึกลิงขึ้นมะพร้าวยังฝึกได้เลย คนเราก็ฝึกได้ไม่เป็นไรหรอก ทำไงใจจะสงบนะ ครูบาอาจารย์ท่านก็ฝึกสอนให้เรามีสติกำหนดอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง
เชื่อมต่อ iPhone บ่มันบอก
ส่วนมากครูบาอาจารย์ท่านก็กำหนดลมนะลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือกำหนด ความตายเป็นอารมณ์ก็ได้นะ บางคนก็ แล้วแต่จริตนะ บางทีพุทโธมันไม่อยู่ก็อารมณ์นะลมไม่อยู่ก็ พิจารณาดู ความตายเขาเรียกเป็นมรณสติ เป็นอารมณ์ เพื่อเรากำหนดของเรานะก็ ตาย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 อยู่เรื่อย พอเราเห็นคนตายกันนั่นเห็นไหมมันต้องตายเนี่ย มันเข้าใจความตายของคนเรา จะมีอะไรคนเราเกิดมาก็ตายเกิดมาก็แก่ก็เจ็บก็ตายแค่นั้น เนี่ยมันเกิดความสลดเห็นคนเกิดก็เดี๋ยวก็มันก็ตายนะ เห็นคนเกิดมาเดี๋ยวมันก็แก่ เห็นเกิดมาแล้วก็ตายนะมันสรุปรวมยอดไปเลยปุ๊บมันก็เรียกว่าสติวิ่งเร็วเข้าไป พอเห็นเกิดมันก็เห็นตายเลย นี่ มันจะไปพิจารณาอะไรกันเลยพอพิจารณาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย พอมันได้เป็นอารมณ์แล้วก็มันพอกำหนดเห็นคนเกิดมันปุ๊บเนี่ยคนนั้นมันต้องตาย เนี่ย มันจะเอาอะไรนักหนาคิดไปงั้นนะใช่ไหม นี่ฝึกสติคล่องแคล่วว่องไว พิจารณาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยขึ้นรถขึ้นเรือขึ้นเหนือล่องใต้นะ นั่งรถนั่งเรือไปอย่าประมาทเท่านั้นแหละ เกิดรถเกิดอุบัติเหตุรถชนรถคว่ำรถหงายมันจะตายเมื่อไหร่เราก็ยิ้มได้นะสบาย แม้ความตายไม่อยู่ตรงหน้ามันก็ยิ้มได้นะพอเราพิจารณาอยู่ความตายสักวันมันก็ต้องตายไม่ตายวันนี้ก็ตายวันหน้า ไม่ตายปีนี้ก็ตายปีหน้านะ สักวันก็ต้องตายอยู่ดีตายอยู่ตลอด
รถไปเลยดิ
ก็เรียกเป็นทำทำใจของเราไม่ให้ประมาท
พอเลี้ยวแล้วเราโตรถไปแล้วเดี๋ยวเรากลับขึ้นมา
บางคนก็พิจารณาจิตก็รวมวูบเลยใช่ไหมเนี่ยมันก็ถูกกับจริตตัวเอง มันทดสอบทดลองดูก่อนเนี่ย เพราะมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เป็นสบายสบายได้ได้ยินใครพูดใครด่าใครว่าอะไรก็ช่างมัน เสียงก็สักแต่ว่าเสียง เกิดมาแล้วก็ดับไปเกิดมาแล้วก็ดับไปเนี่ย
เอา
มันคิดพิจารณาเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับอยู่ใจของเราก็เหมือนกันมันก็เกิดดับเกิดดับแต่ละวันแต่ละวันก็กำหนดถ้าเรากำหนดดูแล้วมันก็รู้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราเกิดดับกี่ครั้งกี่หน ใจของเรามันมีหมดในนี้ ใจเปรตใจผีใจยักษ์ใจมารใจเทวดาใจพรหมใจอรหันต์ ดูว่าใจของเราพิจารณาดูใจวันหนึ่งมันเกิดกี่ครั้งวันไหนเกิด มันก็เกิดดับเกิดดับอยู่ วันไหนเราใจดีแล้วก็ใจ เป็นเทวดา ใจเรามีบุญ ใจดีใจเป็นบุญก็ขึ้นสวรรค์ใจเป็นสวรรค์ หลวงพ่อท่านพูดประจำ สวรรค์ในอกในโลกในใจ ไม่ได้อยู่ที่ไหน แล้วเราไปทั้งบุญ บอกเด้อ จะได้ให้พร อ่าโอเคนะ โอเคอ่า อ่าตั้งใจเด้อบัดนี้รับพร ยะถาวาริวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนราโสยะธามณิโชติระโส ยะถา
ติโย วิวัชชันตุ
ตุสาภโร โค วินาศตุมาเตมภวัตวันตราย
โย
สุขี
ทีขายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปชายโนจัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายัญจะโคดา
คินาดินนาสังฆมิสุปฏิทิตัง ติการตังหิตายาสาธานาโสปกปติ โสยาจิธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจักตาอุราลา บาลัญจะภิกขุนังอนุปดินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
ภวะตุสาภ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
เอาละหังพร้อมกัน
ใช่